นี่เอาพันนี้ไม่ได้
สับแล้วก็ค้างเอาไว้แป๊บหนึ่ง
ได้ได้เอาเลยครับ
แกยิงเอา
ได้ไหม
ไม่ต้องค้างเขาถ่ายเป็นวิดีโอไว้
ตาเดียดหมดแล้วแกถึงดันกับหลานไว้แกช่วยให้ตาลง
นะเฉาะแล้วก็ได้เลยอ่ะ
นี่แหละนี่หว่า เขาทำแก๊ง
นี่แต่แบบนี้
เอาล้อนั่นบ่
ถ่ายไทยทุกเหมือนคนไทย
<laughs> โกรงไอ้ตัวปลา
เออ <laughs> กรองอีทุกปลา
ฝีมือฝีมือ อาชีพอะเนาะ โอ้ย
เออสามครั้งเองอ่ะ
เซียนมาก
โชะโชะโชะ ไม่ได้หอยเอาไปทำเอง
เออว่าจะเอาไปทำเอง
เอาไปทำเองไหมอ่ะ
มีทำประกันยังอ่ะ ทำประกันยังอ่ะเดี๋ยวพี่เกียรติ
ฮะ
อาบีทำประกันไหนก่อนนะ
ตัดมือก็ยิง
ถ้าเอาไปทำเองสงสัยไม่ได้กินไม่ได้กินแน่เลยลูกเลิกบ่นกันใจห่าเลย
น้ำพ่อค้าหน่อยเราไปลง YouTube ไปดูด้วยนะ
อ๋อนี่ถ่ายวีโออยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ไม่เอาแต่ผมเป็นคนเด่นคนดังอย่าหันกล้องมานะ
นู้นคนนู้นคนนู้น
อย่าหันกล้องมานะ
นิ้วปลอมเพ่นี่
แค่ แค่สามครั้งเองอ่ะแล้วก็ออกได้แล้วอ่ะ
โอ้โห เทพพี่เทพ
เทพโพงามอ่ะ